ครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูชมทุ่งเด้อมาดู มาดูทุ่งนา บรรยากาศเกี่ยวข้าวนะคะ บรรยากาศเกี่ยวข้าวปีนี้นะคะ นานาฟัง ทุ่งเขาเรียกว่าอะไรอะนานาทงนาทง
นาทงนาทง นาทงนาโคก
ได้เกี่ยวนะคะ ได้เกี่ยว แต่ว่านี่คือไม่ใช่นาเรานาเขานะคะ ดูบรรยากาศตอนเช้าเช้าก็จะมีนกมาแล้ว นกจะมาหากินนะคะ กินแมลงกิน กุ้งหอยปูปลาที่อยู่ในนาหลังเกี่ยวนะ สวยมากเลย เห็นไหมเนี่ย เห็นนกไหมเนี่ย
ดูดูข้าวนาปีทางนี้ข้าวมะลิ
โอ้เอาฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันที่ยังไม่เกี่ยวเนาะ
ดูฝั่งนี้ ครับ
อันนี้ยังไม่เกี่ยว
เดี๋ยวก็เกี่ยวประมาณวันที่ยี่สิบนี่แหละยี่สิบยี่สิบสามนี่แหละ
สวยเนาะรวงใหญ่นะคะ ข้าวรวงใหญ่มาก ฝั่งนี้เกี่ยวแล้ว ของเขาทั้งนั้นเนาะ ของเรายังยังไม่ดูนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าของเรามันจะเป็นยังไงบ้าง บอกไม่ถูกเลย ไม่ได้มานานแล้ว ไม่ได้มาทุ่งนานานแล้วนะคะ ไม่ใช่จะเป็นสองเดือนเลยเหรอเนาะ ไม่ได้มาเนาะ นก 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 นกกระยางขาวเหรอ เยอะเยอะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ เหลืองแล้วเนาะ แห้งแล้วเนี่ย
วันฮอร์โมน
เนี่ยฝั่งเนี้ย อันนี้เตี้ยๆนี่จะเป็นพันหกหนึ่งเนาะ แต่จะเป็นอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นมะลิเนาะนี่
มันเหลืองแล้วนี่แม่
สูงสูงอ่ะต้นสูงสูงนี่ก็ปลายเริ่มแห้งแล้วก้มแล้วนะคะรวงก้มแล้ว สวยจังเลย บรรยากาศ
โอ้ยมันถูกพักแล้ว ไม่ได้เกี่ยวพรุ่งนี้ต่อไป
ต่างคนต่างมาชมนางามของตัวเองเด้อนี่ชมชมทุ่งนางาม
ไป พี่โอ
นั่นเหยี่ยวแดงเหยี่ยวแดง
ดูคอมันดิ
เหยี่ยวแดงนี่นะท่านผู้ชมเหยี่ยวแดง มาหากินเหมือนกัน
อ้าว
นี่นะคะ หลังจากที่ไม่ได้มานานนะ
พี่โอเหมือนกันไหมเนี่ย
ดู ใช่
มะลิไหมนี่พี่โอ
ใช่ดูสวยทั้งคู่เลยดูดิต้นสูง ถ้าลงไปนี่ท่วมหัวแล้วเนี่ย
สมหัวแล้ว
นี่อันนี้
ของเราโอ้เรา
บรรยากาศหญ้าก็งามข้าวก็งามเด้อนี่ รวงโตๆเลยนะฮะ
ปาน มันแมงมุมอะไรวะตัวใหญ่นี่
เราจะเดินเข้าไปชมทุ่งนาของเรานะคะ
นี่
นี่นะคะทุกคนดู
ถ้าเป็นนาปีก็จะประมาณนี้แหละนะฮะท่านผู้ชม
สวยมากเลยเนาะ
มันก็จะเดินยากนิดหนึ่งนะฮะ แม่มา
ไปแบบทุลักทุเลหน่อยนึง มันก็จะมีล้มด้วยนะคะนี่ เพราะว่า
แม่คือ
มันต้นสูง
พอเยอะนี่นี่คือ โอ้โล่งแล้วโล่งแล้วมา เกี่ยวอะไรบ่ไม่ขึ้น
นี่นะคะคือทุ่งนาของเรานะคะล้มเหมือนกันนะเนี่ย
เกี่ยวเกี่ยว ฮะ
นาของเราก็ล้มเหมือนกัน
ชัวแต่ว่าจะได้เกี่ยวป่ะนี่
โอ้ยสวยเนาะ
มาแม่มาตั้งปีแล้วห้อง
สวยเหมือนกันนะเนี่ย ไหนขอดูหน่อยสิ อืม
สวยมันใหญ่ไหมพี่โอขนาดไม่ได้หว่านปุ๋ย
เม็ดเต็มเม็ดเต็ม
เต็มโอขนาดไม่ได้หว่านปุ๋ยด้วยนี่
อืม อืม สวยนะ นาปีนี้ไม่ได้หว่านปุ๋ยเลยนะคะ
อืม
กลัว กลัวว่าน้ำจะท่วมนะเลยไม่ได้หว่านนะแต่ก็สวยเหมือนเดิม
นี่ถ้าเม็ดซ้อนกันอย่างนี้ข้าวจะได้เยอะแม่ดูมันเป็นหน้ามันเห็นไหมนี่
อืม
นี่เห็นไหมมันซ้อนกันเยอะๆไม่ห่างดูดิห่วงใหญ่
อืม
ได้อยู่ได้อยู่ขอบคุณ เทวดาฟ้าดิน
นี่นะคะ
ที่ช่วยเราได้เกี่ยวข้าวนะฮะ
ตกหลุมนะคะ
แม่ซุปนี่มันลมแล้วมันกระแทงขึ้นไหมบ่
ไม่ มัน มัน เขาเรียกว่ามันเงย
แต่ว่าเป็นห่วงเก่ามันมันบ่
แมน ก็ลวงอันนี้แหละเนี่ย แต่มันเงยแบบมัน มันหนีน้ำอ่ะ แบบสัญชาตญาณด้วยความเอาตัวรอดอ่ะ
แบบว่ามันบ่จมเนาะ
ใช่
แล้วใครบ้านไม่มีชีวิตโอนมีชีวิตอยู่ได้โอ
มีชีวิตดิ
เชื่อทุกคนล่มเหมือนคือกันว่านี่หน้าปีนี่โอ
ล้มเหมือนกันมันต้นสูง
พี่โอเบิ้งแม่
ที่เขาล้มเพราะป้องกันการหักไง
แม่นบ่จอย
อืม มันก็เป็นขั้นตอนการเอาตัวรอดเหมือนเดิม นี่นะนี่นะแต่ถ่ายให้ดูอีกถ่ายให้ดูอีก สวยสวยสวย นี่นะทุกคน บ้านเราเรียกว่าแมงย่างซีนนะอันนี้นะ
เหรอ
บ้านเพื่อนๆเรียกอะไรกันก็
แสดงว่าไม่ค่อยมีคนเดิน
บอกมาด้วยนะคะ
พี่โอคน
เราจะพาทุกคนมาชม <laughs> ชม ต้นมะละกอ ตึ้ง
อุ้ยน้ำมันแห้งว่ะพี่โอ
ลูกเยอะ ลูกดก ต้นน้อยๆหนึ่งเด้อนี่
มีรอยหมามีรอยหมา เอาไหมบอกหุงอ่ะ
ก็มีบัว มีบัวสาย
นั่น ออกเป็นคลายแล้ว
อืม โอ้ยรกมากเลยเนาะ
เฮ้ยของตะหมีมาหว่านปุ๋ยมันทำไมเป็นอย่างนั้นวะพี่โอ
เราจะตัด เราจะตัดมะพร้าวนะคะ ทลายนี้สวยมากเลย แก่แล้ว ปึ๊บ หล่นแล้ว
ลองชิมน้ำดูไหม ชิมน้ำดูไหม มันจะหวาน
ลูกหนึ่งก็อยู่นั่นนะ
ไหนแม่
นั่น โอ้เต็มทลายเลย เดี๋ยวเขาจะปอกให้ชิมนะทุกคน อันจ้อมแจมจ้อมแจมเนี่ยมันไม่ใช่ปลาตัวใหญ่นะเนี่ย
ปลาแม่ปลาตัวใหญ่
ปลากี่ปลาปลาปลาจี้เดิด
เหรอมันก็จะใหญ่คักแท้
ปลากระดี ปลาตัวใหญ่มันโมบอลหรอก
ดิ
ไม่พกหลอดมาเลยเนาะ
อืม
กินไงล่ะ
ก็เดี๋ยวปลาให้ ไม้ไผ่ทำเป็นหลอดได้ไหม
<laughs>
ไม้ไผ่นี่แมว พุ่งเลยอ่ะพี่โอ
เต็มกล้องเลย
ถือบ่แมง ไม่เอา
ไหนพี่จะชิม
ชิมดู
หืม
มันเปรี้ยวไหมอ่ะ
หวานนะแต่ว่ายังไม่เต็มที่ มันไม่หวานเหมือนฝั่งทางนู้นอะ ว่าไหม
มันมาหวานฉ่ำแบบคือหวานจอยๆเนาะ
เออก็ยังมีความแบบเปรี้ยวอยู่นิดๆ
มาหวานมาหวานเจี๊ยบ
<laughs> เอามาชิมดิอันเนี้ยเอามาชิมดิ
พี่เอามัดคืนไว้เร็วมันไม่หวานให้มันโตกว่านี้หน่อย มาเอาคาไล่มัดไว้เร็ว
เออไปไปมัดดิ
ห่วย แต่มันก็แก้กระหายได้เด้
อืม อืม
กินให้หมด
โอ้ย
อืม
มีอันนี้ด้วยนะคะ รังนก รังนกอันนี้เอาได้เงินไหมนี่ขายได้ตังค์ไหมนี่ <laughs> นั่นนะคะ ปลา มีปลาด้วยเด้อ นี่นะคะ เขาเรียกว่าพันธุ์อะไร
ไม่รู้เป็นภูภูอ่ะ
มะละกอมะเฟือง
เออ มันทำไมเป็นภูอย่างนี้ก็ไม่รู้เนาะ โอ้แปลกว่ะ ไป
ใส่ถุงใส่ถุง เอาไปสักลูกก็พอ
ลูกเดียวนะแม่ไป
มันตำไม่ไหวหรอก
ที่รักไปทางนี้แม่มาทางนี้แล้ว
ครับผม เราจะเดินไปแล้วนะคะ เราจะเดินทางกลับกันแล้วนะ บ๊ายบายครับได้มะพร้าวกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับที่รับชมนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ